ตอนนี้คุณก็อยู่ในช่วงรายการรถของเพื่อนนะครับ แต่เราเท่ ยะรู้สึกเป็นไงครับกับรายการนี้เอารถเพื่อนมารีวิว ก็รถคันนี้นะครับ ไม่ใช่รถของผมนะครับ เป็นรถเพื่อนเหมือนกันนะครับ foza สามร้อยห้าสิบ รุ่นนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ใช่
ก็ รถคันนี้ทำอะไรมาบ้างครับ เจ้าของรถ ผมไม่รู้ครับ
เอ่อ มีแค่ชุดข้างกับท่อ เรียกว่าสเต็ปข้างท่อแค่นั้นแหละ
อืม อ่าซูมมาดูนะครับ มีตรงไหนบ้าง อืม โอ้โหอย่างสวยอ่ะ น่าจะใช้แบบร้อนจัดเลยอะเจ้าของรถเนี่ย แล้วชุดข้างนี่ทำอะไรมาบ้างเนี่ย
ทำแค่ ขูดเม็ดไล่ชามแล้วก็ทำคลัชแค่นั้นแหละครับ
เยี่ยม ขูดเม็ดไล่ชามมันช่วยอะไรครับ ขูดเม็ดไล่ชามบางคนอาจจะสงสัยในการแต่งรถสไตล์สกูตเตอร์ครับ
อืม
big scooter เนี่ยต้องทำยังไงถึงจะแรง
ก็ รอบมาไวขึ้น ขับดีขึ้น แล้วก็อาจจะได้ top speed ที่เพิ่มขึ้น
ก็ถามความรู้สึกส่วนตัวครับ รถคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานมากไหมครับที่ออกมา
ตอบโจทย์นะรู้ว่ากูว่าใช้สบายเลยแหละขับสบายกว่าเยอะเลย
เยี่ยมอ่ะถ้าถามความรู้สึกเนี่ย ระหว่าง foza สามร้อยห้าสิบ กับ X-Max เนี่ย ต่างกันยังไง
เอ่
หนึ่งก็ต้องราคานะอ่ะราคาต่างกัน
อ อ่าใช่ราคาต่างกัน แต่ว่ามันต่างกันไม่เยอะ ส่วนมากจะแล้วแต่คนชอบสไตล์มันมากกว่า
อืม
ใช่ เพราะว่า foza จะเป็นรถแนวแบบอ่าเรียบเรียบหรูๆ แต่ว่า X-Max จะเป็นแนวดุดันไง มันรถคนสไตล์กัน
สไตล์ยามาฮ่าเนาะสูตรใหญ่ๆ
ใช่แล้ว แล้วแต่ทรงคนชอบ
แล้วขนาดใต้เบาะนี่ใหญ่กว่ากันไหมครับ ระหว่าง foza X-Max ขอลองเปิดดูได้นะครับ เปิดเปิดให้ดู
ไม่ไม่เคยขับ X-Max แต่ว่าน่าจะใหญ่กว่านะ
เคยเห็นในคลิปแบบว่าไอ้นี่ไงทุกคน เขาขับ X-Max มาแล้วก็เปิดมีน้ำแข็งแล้วก็แช่เป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเคยเห็นนะในคลิปอะ
เออ
แต่อันนี้ก็โหยจุได้เยอะอยู่นะ แล้วถ้าเราสมมติว่าเราใส่น้ำแข็งไปเนี่ยมันมีรูระบายออกไหมมีใช่อ๋อเนี่ย
ใช่ใช่ มีนี่ไงมีรูแล้วเนี่ย
โอ้ยเหมาะเลยครับทุกคนเหมาะสำหรับ สายแคมปิ้งเลยอะรถครอบครัวเนี่ยโอ้โหใหญ่มากเลยดูดิมีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรพร้อมเฮ้ยไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับดู
ใช่
เขาเป็นนักเรียนด้วยนะครับทุกคนยังเรียนอยู่
เออ
ปีไหน
ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบใช่
เอ้ย ยอดสุดยอด โอ้โหถือว่าใหญ่มากอะรถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เก้าพันสามร้อยมั้งไม่รู้จำไม่ได้
แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยแล้วความรู้สึกการใช้งานหลังที่
น่าจะนะ
run-in มาแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะหลังจากไปแต่งมาแล้ว
รถมันบิดติดมือดีนะกูว่านะ
อืม
ใช่รู้สึกรถมันบิดติดมือดีแบบบิดแล้วมันมาไม่ต้องรอรอบอะ
นี่ดีไซน์รถคันนี้แบบแบบเท่มากเลยผมชอบแบบว่ากระจกอะกระจกคือแบบเท่มากเลย และอีกอย่างไฮไลท์รถคันนี้นะครับ มันเหมือนกับ Transformer เลยครับทุกคนดู ชิวมันสามารถกดเปิดได้ด้วย กดเปิดได้นะครับเจ้าของรถ อีกรอบอีกรอบขออีกรอบ นี่ ฟังเสียงนะฟังเสียง Transformer ชัดๆ เนี่ยโคตรเท่อะถามว่าชิลช่วยอะไร ช่วยได้อยู่แล้วเนาะเวลาเราขับเจอฝน
ใช่ใช่ขับ
ขับเร็วๆเงี้ย
ช่วยได้เยอะอยู่แต่ว่า
เหมือนกับรถ
ชิลมันจะถ้าสำหรับคนที่สูงหน่อยนะคนที่สูงหน่อยเวลาเปิดชิลสูงสุดแล้วขับรถอ่ะคือมันจะบังระยะสายตานิดนึงคือมันจะหมิ่มหมิ่มตา
ก็สมมติว่าเราชิวขึ้นเนี่ยมันจะออกแนว racing ได้ไหมแบบว่าหมอบเนี่ย อืม
เออถ้าถ้าจะหมอบทำความเร็วแนะนำให้เอาชิลลงดีกว่าเพราะว่ามันจะต้านลมค่อนข้างเยอะเลย
อ๋อชิวลงเนี่ยเนาะ อ๋อไอ้นี่แบบเอาไว้บังตอนลุยฝนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เอาไว้บังตอนลุยฝนขับไกลๆก็ได้
ก็ความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมเห็นว่ารถคันนี้มันเหมาะกับสไตล์แบบแคมปิ้งอ่ะเคยไปช่วยพี่คนนึงอยู่ในคลิปอ่ะคือผมถ่ายรูปไว้ไงคือผมไปช่วยพี่เขาอ่ะเขาขับ Forza มาแล้วน้ำมันหมดใช่ไหมแล้วผมไปช่วยคือข้างหลังรถเขาเนี่ยต่อข้างออกมาเนี่ยตรงเนี้ยใส่เป็นที่น่าจะแบบเขาตกปลาไงมีเบ็ดด้วยแล้วก็มีถังใส่ปลาคือแบบเหมาะมากเลยเนาะสำหรับสายที่แบบแคมปิ้งคนเดียวก็เหมาะนะรถคันนี้
ใช่ใช่ใช่
ไปสองคนก็ได้เนี่ยโหดูเบาะเลยยังใหญ่อ่ะก็ดีไซน์รถคันนี้ก็โฉบเฉี่ยวดีครับผมดุดัน แล้วมันต่างจากตัวเก่ายังไงครับ ตัวเก่ามันจะดูใหญ่ๆหน่อยเนาะ
เออ มันจะแทบจะเหมือนกับตัวเก่าเลยตัวเก่าที่ว่าคือโฉมไหนโฉมแรกหรือว่าโฉม
เออโฉมแรกเลยที่ใหญ่ๆน้อยอ่ะ
อ๋อโฉมแรกตัวนั้นจะใหญ่กว่ามั้งเหมือนจะใหญ่กว่าเลย
คันสีส้มๆอ่ะเคยเห็นไหมถ่ายรูปตรงนี้
ใช่ใช่
<laughs>
เหมือนมันจะใหญ่กว่าแล้วก็มันจะหนักกว่าด้วย
อืม
แต่ตัวนี้จะทำให้เล็กลงดูผอมลง
โอ้ความรู้สึกของการขับขี่เนี่ยเห็นบอกว่าแรงมากเลยนะครับคันนี้
ก็ต้องลองอ่ะมันเป็นรถสกูตเตอร์อ่ะมันไม่ได้รถที่เอาไว้ทำความเร็ว
อืม ทำไมถึงเลือกที่จะเปลี่ยนรถนะครับผมตอนแรกขับนินจานะครับเพื่อนคนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการรู้จักบิ๊กไบค์เลยทำไมถามความรู้สึกหน่อยทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็น Forza ครับ
เอ่อใช้ขนของได้แล้วก็
อืม
นั่งสบายขับไกลไม่เหนื่อย
อืม
ใช่แล้วก็พวกอารมณ์อะไรอะไรจะถูกกว่า
อีกอย่างนะครับผมรู้นะครับทำไมเขาถึงเปลี่ยนเปลี่ยนรถนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าเขามีภาระแล้วนะครับผมเขามีเมียครับพูดง่ายๆ
อืม
<laughs> เลยต้องเปลี่ยนเลยต้องเปลี่ยนสไตล์ครับตอนแรกเขาแบบชอบแนวสปอร์ตเนี่ยผมรู้จักดีคือเรียนม.ปลายด้วยกันเนี่ยขับเท่ๆนินจาตีโค้งอะจำได้ตอนนั้นอะ
เออเหี้ย
ได้แผลด้วย
รอเฮียลงกับพื้นดิ
<laughs>
แต่เด้ย
ก็มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่อยากจะออกรถรุ่นนี้บ้างไหมครับว่าอยากจะมีเงินเก็บไปซื้อต้องทำอะไรอย่างไรบ้างครับบอกแนวทางหน่อยครับสำหรับคนที่แบบหาเงินซื้อด้วยตัวเองอันนี้ก็ซื้อด้วยตัวเองเนาะรถคันนี้เนาะ
อืม
ซื้อด้วยตัวเองไม่ได้ไม่ได้ขอพ่อแม่อะไรเลย
อืมก็หลักๆก็ทำงานแหละมันไม่มีอะไรนอกจากนี้นอกจากทำงานเก็บเงินอ่ะ
อืม อืม อืม
อืม
ก็ฝากไว้เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆทุกคนหน่อยครับว่าต้องทำยังไงบ้างอยากได้รถแบบนี้ราคาหนึ่งแสนกว่าบาท
อ่าก็ทำงานอ่ะมันต้องทำงานแล้วเก็บเงินอ่ะเก็บเรื่อยๆเก็บช้าเก็บเร็วยังไงก็ได้อยู่แล้วแหละถ้าแบบ
อืมถ้าใจเรา
ถ้าคนมันไม่อืมถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็รอซื้อพวกตามมือสองก็ได้
รักจริงๆนะ อ่า
เพราะว่ารถแบบนี้เขาจะดูแลดีอยู่แล้วไง
มือสอง ใช่ใช่ใช่ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนหรือเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กำลังติดตามผมอยู่นะครับ ก็หากชอบอย่าลืมกด like กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ต่อไปเราจะไป test top speed นะครับ foza สามร้อยห้าสิบ นะครับว่าแต่งมาแล้ว top speed สูงสุดจะได้เท่าไหร่ ไปชมกันเลยครับ